การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้สั่งพักนะครับการก่อสร้างทางยกระดับช่วงบางขุนเทียนบ้านแพ้วบนถนนพระรามที่สองเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับเพื่อรอตรวจสอบข้อเท็จจริงการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับโดยเพจของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้โพสต์ข้อความว่าต้องระงับการก่อสร้างทางยกระดับช่วงบางขุนเทียนบ้านแพ้วบนถนนพระรามที่สองเป็นเวลาเจ็ดวันเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีอุบัติเหตุแม่แบบหลอกคอนกรีตหัวสะพานทางด่วนหล่นทับคนงานเสียชีวิตหนึ่งคนและได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนพร้อมแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้สั่งให้เร่งเยียวยาครอบครัวผู้ประสบเหตุทั้งสองคนพร้อมสั่งวิเคราะห์หาสาเหตุที่เกิดขึ้นแล้วครับขณะที่เจ้าหน้าที่คุ้มครองแรงงานตัวแทนจากสำนักงานประกันสังคมและผู้ดูแลความปลอดภัยในการรับช่วงดำเนินการก่อสร้างทางด่วนร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุยืนยันว่าผู้ประสบเหตุทั้งสองคนได้เข้ามาทำงานในไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายเหลือเพียงรอตรวจสอบยืนยันว่านายจ้างได้ลงทะเบียนประกันสังคมให้กับทั้งสองคนแล้วหรือไม่หากยังไม่พบการลงทะเบียนนายจ้างจะต้องรับผิดชอบเยียวยาตามกฎหมายและจะถูกดำเนินคดีฐานไม่ทำการลงทะเบียนประกันสังคมให้กับแรงงานครับขณะที่รองผู้กำกับการสน.แสมดำยืนยันว่าได้สอบปากคำคนขับรถเครนคันที่เกิดเหตุและวิศวกรผู้คุมงานแล้วแต่ยังไม่มีการแจ้งข้อหากับผู้ใดเพราะต้องรอผลการตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดก่อนจึงจะทราบว่าใครที่จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ